ฮัลโหลครับวันนี้มาพบกับรายการ KINGLER Channel นะครับผมที่จะมาบอกหรือแนะนำ deck นะครับที่ น่าเล่นนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับที่น่าเล่นนะครับผม
It's time.
ครับ สำหรับวันนี้นะครับมากับ deck ยักษ์ฟ้านะครับ ครับก็ การเล่นยักษ์ฟ้าครับมันก็เหมือนกับ
Smite the foes of Asgard!
deck ทั่วๆไปนะครับ ที่เขาเล่นยักษ์ฟ้ากันนะครับ แต่ว่าของผมก็จะมีเทคนิค ที่ดีมานำเสนอนะครับโดยจะมีตัวแบกนะครับอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับก่อนที่เราจะขึ้นร้านค้านะครับ ผม
Maybe we'll cross paths again.
ก็อย่างแรกเลยก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ชิวนะครับผม ต้องพูดก่อนว่าเราจะเล่นเป็นดอง2ก่อนนะครับก่อนที่เราจะขึ้น ไปสู่ ตลาดที่6นะครับผมแต่ตอนนี้เราก็จะเล่นตลาดที่2ก่อน อย่างเทอร์นี้ผมก็จะ เลือกชิวนะครับมาเป็นตัวแบกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแอปนะครับผม เป็นแอปนะครับผมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็นมาดามนะครับผมถามว่าทำไมถึง
It's about to get ugly.
เอามาดามมานะครับก็คือ มาดามจะช่วยให้เราสามารถขึ้นไปเล่นตลาด6 ได้อย่างปลอดภัยนะครับผม
Winner by knockout.
ครับ จังหวะนี้ผมก็เก็บไปนะครับผม โอเคครับถือว่าสวยนะครับ ครับสำหรับ turn นี้นี่ครับ การ์ดนี้ก็จะเป็นการ์ดหนึ่งที่จะช่วยเราแบกได้นะครับ เสร็จปุ๊บถึงค่อยเอายักษ์ฟ้าลงนะครับ
Who dies first?
เห็นไหมครับว่าผมจะเก็บเงินนะครับ เพื่อที่จะรอรีร้านค้าเพื่อ หาเจ้าหน้าที่ชิวนะครับผม ถ้าเรารีไปนะครับถ้าเราได้เจ้าหน้าที่ชิวมาเราจะไม่สามารถทำให้เจ้าหน้าที่ชิวครับได้พลังที่เยอะนะครับผม
Down.
แต่ถ้าเรารอนะครับหรือเรายอมแพ้ใน
Down you go.
turn นี้เมื่อเจ้าหน้าที่ชิว
Maybe we'll cross paths again.
กลับมาจาก การ์ดรายงานนะครับ ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ชิวเรามีพลังที่เยอะขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ผมก็ยอมแพ้ไปนะผมลงฟอลคอนนะครับผม แล้วผมก็ลงเจ้าหน้าที่ชิวนะครับ ตอนนี้เราได้แอปแล้วนะครับตอนนี้เราได้ตัวแบกมาแล้วนะครับตัวแบกก็จะมีเจ้าหน้าที่ชิวครับมีแอปแล้วก็มีมาดามนะครับผม ได้เจ้าหน้าที่ชิวขึ้นเป็น2ดาวแล้วครับ คราวนี้ผมก็จะเอาเจ้าหน้าที่ชิวลง ครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ชิวก็จะ buff จากฟอลคอนครับ เป็น buff เมื่อมีอเวนเจอร์นะครับอยู่บนสนามเมื่อลงเจ้าหน้าที่ชิวนะครับ ก็จะ เจ้าหน้าที่ชิวก็จะบวกพลังนะครับ นี่ครับ F นี่คือเอฟเฟกต์ครับอเวนเจอร์ในสนามตัวการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มพลังทั้งกองอย่างละ12นะครับเห็นไหมว่า พลังจะเยอะมากเลยนะครับ ครับ จังหวะเมื่อกี้นี้ผมก็ล็อกน่าจะล็อกร้านค้านะถ้าผมจำผิดเพราะว่าผมเจอมาดามแล้วแต่เงินเราไม่พอครับ เงินเหลืออยู่2เราต้องเลือกว่าจะเอา ตัวเจ้าหน้าที่ชิลหรือมาดามครับผมเลยเลือกเอาเป็นเจ้าหน้าที่ชิลเพื่อมาแบกนะครับผมเพราะพลังเยอะมากนะครับ โอเค นี่นะครับแล้วเราก็ซื้อมาดามนะครับรีหามาดามกับแอปนะครับให้ได้4ดาวนะเมื่อเราได้3ตัวนี้4ดาวแล้วเราต้องรีบขึ้นไปเล่นที่ตลาด6นะครับผม จังหวะนี้เลยครับตอนนี้ผมได้แอปมา4ดาวแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็รีนะครับผมเพื่อได้มาดามนะครับผม ได้แซนแมนมาด้วยนะครับสวยเลยครับ จังหวะนี้ผมขายไปนะครับ จริงๆแล้วเอ้ยตัว support กับตัว โจมตีทำไมขายตัวโจมตีไปจริงๆแล้วเห็นไหมครับว่า มาดามกับตัวเมื่อกี้นี้พลังเท่ากันแล้วมาดามจะต้องเป็นตัวแบกเราครับผมก็เลยต้องขายตัวอย่างฟอลคอนไปนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็หวังพึ่งแอปกับ เจ้าหน้าที่ชิวนะครับแบกเราจนกว่าจะขึ้นไปถึง ตลาด6นะครับผม จังหวะนี้ก็จะสวยครับผมโอเค เกมนี้ผมก็ชนะไปนะครับผมโอเค
Maybe we'll cross paths again.
สำหรับเทอร์นี้ครับผมก็ได้มาดาม4ดาวแล้วนะครับผม ดังนั้นผมลงมาดามนะครับผม ผมขึ้นร้านค้าเลยนะครับ แล้วผมก็เลือกเป็นการ์ดใบนี้นะครับผม เพื่อที่ถ้าเราชนะเราจะได้เม็ด อัญมณีเพิ่มอีก6เม็ดนะครับผม ตอนนี้เราก็แบกไปนะครับผม ให้ตัวนี้แบกไป
Over before it started.
ตัวมาดามก็จะรอ buff heal ให้เราเมื่อเราขึ้นร้านค้าไปถึง6เห็นไหมครับว่าเราจะ save เลือดได้มากนะครับ กว่าเราจะไปเล่น ที่ตลาด6ได้
I win. I can sense your fear.
จากนั้นผมก็ขึ้นไปตลาด6เลยนะครับแล้วผมก็เห็นว่ามันเหลือเงินผมก็เลยซื้อมาตัดฟูนะครับผม แล้วผมก็ ขายตัวที่ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ทิ้งนะครับเพื่อหาตัวผู้พิทักษ์เอามาลงเพื่อจะ
Gauntlets are powered up.
buff เกราะให้กับแอป นะครับให้แอป มีเกราะได้มากขึ้นนะครับผม จังหวะนี้ผมถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะแพ้นะครับแต่ดูเลือดครับ เลือดเราต้อง36เห็นไหมครับว่า มันจะช่วยเราให้เราไปหายักษ์ฟ้าตอนที่เราอยู่ตลาด6ได้ดีขึ้นนะครับผม สวยครับผม จังหวะนี้ถึงจะโดนดาวไปเยอะนะครับแต่มันก็ไม่ระคายเลือดเรานะ ครับ
Maybe we'll cross paths again.
เห็นไหมครับกลับมา25เหมือนเดิมแล้วนะครับผม ต่อไป turn ที่8นะครับ turn ที่8ผมก็เอาขวานนะครับเพื่อเอามาใส่ให้แอปนะครับผม คราวนี้ผมได้ยักษ์ฟ้ามา2ตัวแล้วนะครับ ต่อไปได้ยักษ์ฟ้าตัวที่3นะครับผม เอายักษ์ฟ้าตัวที่3ลงนะครับผม ใส่ขวานให้แอปนะครับผมขวานนี่ก็คือ Stormbreaker ครับก็จะช่วยให้พวกที่เล่นเกี่ยวกับ deck ฟ้านะครับสามารถมี damage โจมตี พวกเล่น deck สายอื่นๆนะครับผมคือมันช่วยได้มากเลยนะครับ โอเคครับสวยครับ turn นี้ผมก็เหมือนว่าจะแพ้เหมือนกันนะแต่ว่าเราขึ้นมาตลาด6ได้ปลอดภัยนะครับผมด้วยมาดามนะครับแล้วก็ด้วยแอปกับด้วยเจ้าหน้าที่ชิวนะครับผม มันก็เลยทำให้เรา สามารถที่จะเล่นตลาด6ได้อีกหลายๆ turn ถึงแม้เราจะแพ้นะครับ ครับ คือมันดีกว่าที่เราเล่น ยักษ์ฟ้าอย่างเดียวครับคือดีหายักษ์ฟ้า4ดาวอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า ผมเล่นอย่างนี้คือผมสามารถขึ้นมาเล่นที่ตลาด6ได้แน่นอนนะครับผม มันก็จะช่วยผมได้เยอะมากนะครับผม อันนี้ผมได้โล่ของกัปตันแล้วครับ ผมได้ยักษ์ฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับขาย นี่ถือว่าสวยเลยนะครับ เอฟเฟกต์ของยักษ์ฟ้าครับเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะครับจะเพิ่มเกราะให้กับยักษ์ฟ้าด้วยกันเองครับ 200% ครับ อันนี้คือ2ดาวนะครับ ก็จะเพิ่ม200 เปอร์นะครับบวกกับตัวที่3เป็นอีก 100% ครับเป็น 300% เห็นไหมครับเกราะเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เกราะเริ่มเยอะแล้วครับ สวยครับ ปาดนะครับขวาน สวยครับ คือถ้าเล่นค่อยๆขึ้นมานะครับถ้ารีบขึ้นมา
Maybe we'll cross paths again.
ก็คือ เราจะไม่มี damage เพื่อจะปกป้องตัวเองแล้วเลือดเราก็จะเสียไปเมื่อเรามาเล่นตลาด6เรามีสิทธิ์ที่จะแพ้นะครับผม คราวนี้ผมก็ขายเจ้าหน้าที่ชิลไปเลยนะครับตอนนี้เราจะเริ่มมาเล่นยักษ์ฟ้าครับเราต้องรีบหายักษ์ฟ้านะครับผม จังหวะนี้นะครับ เรารีบเลยครับหายักษ์ฟ้าครับ นี่การ์ดที่เราจะต้องมาใช้แบกนะครับผมก็คือการ์ดใบนี้ ผมก็รีบขายเลยครับแต่จริงๆแล้วครับ น้องๆเพื่อนๆอย่าเล่นตามผมครับจริงๆแล้วเราควรขายการ์ดใบนี้ทิ้งครับเพื่อที่เราจะได้ยักษ์ฟ้า3ตัวแต่ผมอ่ะอันไปติดตรงนี้ผมเล่นผิดนะผมยอมรับนะ จริงๆควรขายแอปทิ้งเพื่อที่จะให้มันออกยักษ์ฟ้ามา3ใบนะครับผม เรายักษ์ฟ้าเราจะได้เกาะเยอะมากแต่ผมดันไปเล่นแบบนี้ครับก็ทำให้ ตานี้ผมแพ้นะครับแต่ว่าผมยังโชคดีอยู่ที่ผมมีการ์ด ช่วยชีวิตไว้1ชีวิตนะครับก็คือเลือดเราเหลือ1พอดีนะครับก็คือ การ์ดที่ถ้าเราแพ้เราจะได้เงิน6แล้วก็ ลบความเสียหาย ไปอีก2นะครับก็เลยทำให้เลือดผมเหลือ1นะครับผม นี่ครับ จังหวะนี้เห็นไหมครับ ด้วยการ์ดใบนี้นี่คือความโชคดีของผมนะแต่จริงๆแล้ว เพื่อนๆน้องๆอย่าเล่นตามผมครับจริงๆควรขายแอปทิ้งนะครับ เพื่อให้มันสุ่มตัวนี้ออกมา3ตัวนะครับ จังหวะนี้ผมก็ เอาโทนี่สตาร์มา buff เงินนะครับผม ได้ยักษ์ฟ้านะครับผม ถามว่าทำไมพี่ไม่ใช้ใบนี้เลยผมต้องรีหายักษ์ฟ้าของผมให้เป็น4ดาวก่อนนะครับ เมื่อผมขายใบนี้ไปตัวนี้จะไม่โดนขายด้วย แล้วพอผมกดการใบนี้มันก็จะมีสิทธิ์ได้เห็นไหมได้มา3ตัวนะครับผม สวยเลย คราวนี้ผมก็เอายักษ์ฟ้าลง เห็นไหมครับว่าเมื่อเราขึ้นมาเล่นในร้านค้า6ได้ด้วยมีเลือดเยอะ มันการันตีว่าเราจะอยู่1ใน3แน่นอนก็คือเด็กนี้เหมาะสำหรับเก็บแรงมากๆเลยนะครับ ก็คือแค่คุณมีชิลมีเจม่าแล้วมีแอปนะครับก็ทำให้คุณขึ้นมาอยู่อันดับ1ถึง3ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับก็คือมันเป็นเด็กที่ save ตัวเองสุดๆเลยนะครับ ครับ เห็นไหมครับตอนนี้เกาะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ โอเค มีลูกป่านะครับ300โอ้โห700 178ครับผมเยอะมากครับ
Maybe we'll cross paths again.
นี่ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับผมที่ผมใช้เล่นนะครับ เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆนะครับอยากเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวผม จะแปะ ว่าผมใช้การ์ดอะไรบ้างใช้กี่ใบนะครับผมก็จะแปะเอาไว้ให้นะครับผม ครับ นี่ครับผมก็ได้ขายตัวนี้ไปนะครับ ที่ผมซื้อฮักมานะครับฮักมันจะบวกเกาะให้ตัวพวกนี้นะครับผมเมื่อมันบวกเกาะให้ตัวพวกนี้เยอะ เมื่อมันมาคูณกับเอฟเฟกต์ของยักษ์ฟ้านะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกาะของยักษ์ฟ้าเยอะมากขึ้นนะครับผม ครับ ดูนะครับโอ้โหดูสิครับ ดูเกาะของยักษ์ฟ้า 2,000 นะครับผม นี่ครับเป็นเทคนิคการเล่นนะครับผม โดยเล่นยักษ์ฟ้าที่เพื่อนบอกว่าจะขึ้นไปเล่นยักษ์ฟ้าตลาด6ยังไงแบบปลอดภัยนะครับผมนี่ครับผมเล่นอย่างนี้เลย ก็คือใช้เจมม่า ใช้ ไม่ใช่ดิใช้มาดามใช่ไหมครับใช้มาดามแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ชิลนะครับผมแล้วก็ ใช้เป็นแอปนะครับแบกขึ้นมาเล่นที่ตลาด6
Looks like it's showtime!
ครับผม นี่ครับจังหวะนี้ไป ครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเอาไปเล่นกันได้อย่างสนุกนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆนะครับผมก็จะเอามาแนะนำนะครับ วันนี้ขอ
I like winning. Let's do it again.
ลาไปก่อนนะครับผมแล้วยังไงก็ ใครเล่นแล้วได้ผลยังไงนะครับก็มาเม้นบอกกันด้วยนะครับผม ครับ ยังไงถ้าอยากได้เด็กอะไรแบบอยากลองถามว่า มีเทคนิคการเล่นเด็กอะไรอย่างนี้นะครับผม ที่ผมจะแนะนำได้นะครับลองพิมพ์หรือลองถามมาได้นะครับผมก็จะลองไปทำให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้จริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆมีเพื่อนๆเคยถามผมนะครับเกี่ยวกับเด็กการดองที่ตลาดตามเลเวลนะครับผม มันก็มีหลายเทคนิคนะครับอย่างเช่นเทคนิคนี้ก็คืออยู่ในเทคนิค ตลาดดอง2นะครับผม แล้วก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือตลาดดอง4นะครับผมก็คือ เดี๋ยวยังไงผมจะ ทำคลิปมาสอนนะครับการเล่นตลาดดอง4นะครับผมว่าเด็กไหนเล่นตลาดดอง4ได้บ้างนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอ จบ การรีวิวเด็ก ยักษ์ฟ้าเพียงเท่านี้นะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ครับหรือถ้าเพื่อนๆ ของเพื่อนๆอยาก เล่นเด็กฟ้าก็ลองแชร์ไปให้เพื่อนของเพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ